คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำเหมือนเดิมนะครับอีกเส้นเคยนะครับท่านผู้ชม มาแล้วนะครับ ไอ้ไข่ให้โชคนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับ ไอ้ไข่ให้โชคนะครับ ให้สองตัวมานะครับ สามหก สามเก้า สามหก สามเก้านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับไอ้ไข่ให้โชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับเป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับแอดเทพนะครับ อ่านผิดถูกไปว่ากันนะครับ แอดเทพให้มานะครับ สามตัวให้มานะครับ ห้าแปดหก เก้าหกแปด สามสี่เก้า สี่ห้าแปดอีกรอบนะครับ ห้าแปดหก เก้าหกแปด สามสี่เก้า สี่ห้าเก้า สองตัวนะครับหกแปด แปดหก สี่เก้า ห้าเก้า สามเก้านะครับแอดเทพนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับอาจารย์พีนะครับ อาจารย์พีนะครับบนนะครับ ให้มานะครับหนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามแปด สามเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามแปด สามเก้านะครับ ล่างนะครับอาจารย์พีให้มานะครับสองเจ็ด สองแปด เก้าสาม ศูนย์สาม สองเจ็ด สองแปด เก้าสาม ศูนย์สามนะครับอาจารย์พีนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมสิบหกกรกฎาคมหกสี่นี้นะครับอีกไม่กี่วันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้นะครับถูกหวยกันเยอะๆนะครับท่านผู้ชม เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับกราบสวัสดีครับ